ส่งเข้าไปก่อน
อ่าต้องส่ง
ต้องให้กุญแจไปก่อน แล้วก็ที่เหลือกุญแจสำรองมีไหมอ่
อืม
อ่า
า เอ๊ะเราคุยอะไรกันเนี่ย
เปล่าเรา
เรื่องของเขาเราไม่ยุ่ง
ไปใส่ไฟเขา
อ่า
<laughs> สนุกสนุกใส่ไฟ
อยากสวยแบบน้องโบวี่กินซินเดียดีกว่ามะ
ซินเดียได้ค่ะกินซินเดียกินอ่าซึ่งมันจะช่วยในเรื่องของผู้หญิงนะคะ
อืมค่ะ เพราะ
เรื่องผู้หญิงมีอะไรบ้าง
อืม อืม
ฮอร์โมนแปรปรวนมีประจำเดือนอ่ามดลูกหย่อนมดลูกไม่เท่ากันมดลูกแหว่งอ๋อไม่ใช่อันนี้
มันลงยาน <laughs> อ่า
<laughs> มดลูกหย่อนแต่นะ ก็คือมีตกคงตกขาวอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ซึ่งในส่วนผสมของซินเดียตัวนี้นะคะ
อืม
ค่ะ
อาจจะมีหัวใจสำคัญก็คือเราใช้สกัดมาจากจมูกถั่วเหลือง
อื
ซึ่ง
อืม
ม
จมูกถั่วเหลืองนะคะโบวี่ขออ่านคุณประโยชน์ของมันเต็มๆให้ฟังนะคะ
อื
ทีหนึ่งนะคะอ่า
มค่ะเนื่องจากเครื่องหนักค่ะใช้สองมือ
อ่านนิดนึงนะคะอ่ะก็จมูกถั่วเหลืองนะคะเป็นสารอาหารธรรมชาติที่ช่วยเพิ่มอัตรา
<laughs> ค่ะ ค่ะ
มวลกระดูกนะคะอ่ะจะ
อืม
มากกว่าการสลายตัวของ ไอโซฟลาโวนนะคะซึ่งเป็นสารไฟโตเอสโตรเจนที่มีสูตรโครงสร้างคล้ายฮอร์โมนเอสโตรเจนซึ่ง
ค่ะ
ฮอร์โมนตัวนี้มันอยู่ในผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
อ่าฉะนั้นมันจะเหมาะกับการที่แบบว่ารับประทานสำหรับผู้ที่อยู่ในวัยทอง
อืม ค่ะ
อ่าอันนี้ก็เหมาะคือทานได้ทุกเพศทุกวัย
มองมองเลยไปปะ
อ่าค่ะ
ทุกเพศเลยเหรอคะคุณเพื่อน
อืมค่ะ ค่ะ
ทุกเพศทุกวัยเอาล้อเล่นนะคะผู้หญิงค่ะเน้นผู้หญิงนะคะ
อ่าพูด พูด พูดสิ่งก็ได้นะ
ค่ะป้องกันการสูญ
ผู้หญิง
ค่ะ
เสียเนื้อกระดูกในสตรีที่มีฮอร์โมนเริ่มลดลงนั่นก็คือตั้งแต่ สามสิบ ปีขึ้นไป
อ
อ
นั่นเอง
ื
ื
ม
ม
อ่าแล้วก็มันจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพได้แก่ลดอาการในสตรีวัยหมดประจำเดือนนะคะลดโอกาสเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งนั่นเอง
อืม ค่ะ
สามารถยับยั้งกระบวนการสร้างเส้นเลือดซึ่งเป็นขั้นตอนที่จำเป็น
อืม
อ
ค่ะ
สำหรับืการเจริญเติบโตของก้อนมะเร็ง
ม
นี่จริงๆแล้วแค่ตัวเดียวนะคะแค่จมูกถั่ว
อืม ใช
อืม
เหลืองก็มีคุณประโยชน์ขนาดนั้น
่
ถูกต้องค่ะ
แต่ถ้าเกิดมาดูภาพรวมนะคะนอกเหนือจากในส่วนของมดลูกแล้วค่ะยังมีผิวพรรณนะคะ
อืม
ลดฝ้ากระค่ะแล้วก็
อืม
รอยจุดด่างดำนะคะแล้วก็เพิ่มความใสค่ะไร้บริสุทธิ์ค่ะเหมือนกับคนบางคนนะคะแถวนี้
ใช่ อืม อ่าค่ะ
ใครเอ่ย
ดิฉันเองค่ะรับเองเลย ไม่มีใครรับทุกคนเงียบ
<laughs> สวยใสไร้บริสุทธิ์นะ
ดิฉันรับเองเลย
อ่านะคะนี่คือสิ่งดีๆนะคะช่วงหน้ามีอะไรคะ
เสียงช้างเงียบ
ค่ะช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของนมเปรี้ยวใครที่บอกว่านมเปรี้ยวนะช่วยลดความอ้วนได้คิดผิดค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเดี๋ยวมาพบกันในเรื่องนมเปรี้ยวค่ะ
ค่ะ อ่าฮะ อ่า ค่ะ
คุณใช่ไหมที่ทรมานกับอาการท้องเสีย ระบบขับถ่ายผิดปกติ โปรดอย่ามองข้าม เพราะอาจลุกลามสู่โรคมะเร็งลำไส้ มะเร็งตับ หรือโรคร้ายอื่นๆตามมา ขอแนะนำนวัตกรรมล่าสุดที่คิดค้นมาเพื่อการดีท็อกซ์สารพิษในร่างกายที่รวมสารอาหารสกัดเข้มข้นจากธรรมชาติกว่า สิบ ชนิด เพียงซองเดียวมีคุณค่าเทียบเท่าผักผลไม้จำนวนมาก
ระบบขับถ่ายผมกลับมาเป็นปกติ ท้องไม่ผูกเหมือนแต่ก่อนแล้วครับ
ดื่มมาได้สองสัปดาห์แล้วค่ะ น้ำหนักลดลงไปสี่กิโล ผิวพรรณก็ดูดีขึ้นด้วยค่ะ
ผมดื่มไปสามเดือนกว่าๆสายตาเริ่มดีขึ้นกำลังก็ดีขึ้นเริ่มแข็งแรงเดินช่วยตัวเองได้อะไรได้
การดูแลสุขภาพที่ง่ายได้ผลจริง มั่นใจได้ด้วยมาตรฐานจาก เอช เอ ซี ซี พี จี เอ็ม พี และฮาลาล เครื่องดื่มใยอาหารกลิ่นกีวี นวัตกรรมล่าสุดเพื่อการดีท็อกซ์สารพิษในร่างกาย สนใจโทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หรือ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ ห้า แปด สี่ สี่ แปด
ค่ะกลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ ช่วงนี้เขาเข้มข้นเนาะเออเอาจริงเอาจริง
อ่าเขา
ไม่
ของ
เออ
ได้หรอก
เขามีของเขาแรง
ใช
เออของก็ดีของก็อะไร
่
ช่วงนี้กินยาแล้วค่ะ
อ๋อ
กินยาแล้ว
กินยา
ไม่
เธอนิ่งขึ้นเยอะค่ะ
แล้ว
อืมก็เดินนิ่งขึ้นเยอะใช่ไหม
กลับมาสู่โลก
นิ่งขึ้นเยอะค่ะ
อาจจะนั่งกับแพ้แบบ
ไม่กลับมาสู่โลกแล้วไง
เหรอ
ตะกี้เผลอไปดาวอังคารนิดนึง
อ๋อ นี่ล่วงกลับมาที่เดิมแล้วใช่ไหมเออบนโลกมนุษย์ใบนี้อ่ะโอเคยินดีด้วย
อืมล่วงกลับมาแล้ว ใช่ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปกินนมเปรี้ยวก่อนนะ
ยินดีต้อนรับค่ะ ค่ะเป็นยังไงนมเปรี้ยว
ค่ะในช่วงที่แล้วเนอะทิ้งท้ายมาในเรื่องของนมเปรี้ยว
ค่ะ ค่ะ
ก็เข้ามาในเรื่องของนมเปรี้ยวเขาบอกว่าไม่ได้สามารถที่จะลดความอ้วนได้นะ
อืม อืม
สาวๆหลายท่านเนี่ยคิดว่ามันช่วยลดแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ช่วยนะคะ
จริงๆมันช่วยให้ขับถ่ายง่ายขึ้น
ใช
อืมใช
อ่าแต่ห่ ลายคนบอ่กว่าลดน้ำหนักจริงๆไม่ลดนะคะนมเนี่ยอืม
ใช่ไหมนมเปรี้ยวมีอะไรนะ
ใช่
อืม
เอ่อ ตัวนมเปรี้ยวเนี่ยจะมีตัว
ค่ะ
แลคโตบาซิลัสนะคะแล้วก็สเต็ปสเต็ปขออนุญาตนะคะสเต็ปโตคอรัส
ค่ะ สเตรปโตคอลัสค่ะอืมอืม
อ่าประมาณนี้นะคะเป็นแบคทีเรียเนาะ
ค่ะเปลี่ยนน้ำตาล
มันจะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายแต่ว่ามันไม่ได้ขับถ่ายของเสียนะ
ค่ะ ค
อืม
เออมัน่อาจจะเป็นการหมักหมมของเสียใน
ะ ในละในลำไส้ค่ะค่ะก็เปลี่ยน
ลำไส้ของเราอ่าใช่
ในสองตัวนะคะขออนุญาตอีกนิดนึงกลุ่มแลคโตบาซิลัสนะคะเป็นแล้วก็และสเตปโตเกาโตกอรัสค่ะเป็นแบคทีเรียที่เปลี่ยนน้ำตาลแลคโตสในนมให้เป็นกรดแลคติกนะคะซึ่ง
อืม
ทำให้เกิดปัญหาการท้องเสียค่ะเนื่องจากการดื่มนมอย่าคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็ไม่สามารถย่อยในน้ำตาลแลคโตสได้นะคะเพราะฉะนั้นการรับประทานนมเปรี้ยวแทนนมก็
อืมค่ะ
ได้คุณค่าอาหารของนมเช่นเดียวกัน แต่ว่าทำให้ท้องเสียนะคะ หลายคนบอกว่าลดน้ำหนักไม่ใช่เลยนะคะ
ค่ะ
เราทานในปริมาณที่พอเหมาะแล้วกันเนาะ
อ่า ค่ะ
อันนี้อันนี้แม่
แต่มันไม่ได้
อืม
หม่อนก็เคยเข้าใจผิดเหมือนกันนะคะ
เออใช่ หลายคนชอบทานไง
อืม ก็เลยพองเป็นปลาพยูนนี่
ว่าไปในเรื่องของพวกแลคโตบาซิลัสอะไรจุลินทรีย์อะไรพวก่นี้ก็อ่าก็ขอแนะนำเลยแล้วกันนะคะอืม
ค่ะ อ่าใช อืม
อืม
เครื่องดื่มใยอาหารกลิ่นกีวีนะคะของเรานะคะเป็นอาหารอ่าโปรอ่าเป็นอาหารของพรีไบโอติกนะคะซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ใช่
โปรไบโอติกเป็นอาหารของพรีไบโอติกซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่อยู่ในกระเพาะอาหารและในลำไส้ของเรานะคะซึ่งเครื่องดื่มใยอาหารครึ่งนะคะก็จะไปปรับสมดุลอ่าพวก
ค่ะ อืม
อืม
จุลินทรีย์ต่างๆให้มัน
ใช
ใช่
ทำงานได้
่
แล้วอืม
คล่องตัวขึ้นอ่ะ
ใช่ค่ะ
สำหรับคนที่ท้องเสียก็สามารถทานได้การที่คนเราท้องเสียคือจุลินทรีย์มันผิดเพี้ยนไป
อืม ใช
ใช่ค่ะ
มันไม่เข้ากัน
่
ซึ่งมันจะไปปรับนะคะ
อืม
แล้วก็จะดูดซับสิ่งที่สกปรกที่มันตกค้างอยู่ให้มันออ่กมา
ใช อื
ค่ะนะคะก็ต้องบอกว่าเมล็ดไซเลียมตัวนี้นะคะมีประโยชน์มากมายเลยค่ะนอกเหนือจากที่เกิดพองตัวในการดูดซับสารเคมีแล้วนะคะยังมีในส่วนของการดูดซับสารพิษดูดซับไขมันและที่สำคัญนะคะขับของเสียในลำไส้นะคะแล้วก็ออก่มาทางมวลอุจจาระจะมีปริมาณมากขึ้นค่ะหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมเราขับถ่ายมากกว่าปกติในในการทานดีท็อกนี่คือชำระล้างลำไส้นะคะถ้าเกิดพูดกันภาษาง่ายๆนะคะแล้วก็
ม อืม ใช อืม ใช่
ลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งลำไส
ในในลำไส้
้
ใช่
อืม
นะคะนี่คือเป็นสิ่งที่ดีมาก
เหมือนของมันหมักหมมอยู่ข้างในเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะเพราะลำไส้คนเรามียาวเป็นสิบเมตรเพราะงั้นกว่ามันจะล้างหมดนะคิดดูแล้วกัน
ใช่ ใช่ไหม ก็ไปกวาดออกมานะคะกวาดมวลอุจจาระที่อยู่ในลำไส้เราออกมาเลยมันก็เลยแบบเออเยอะกว่า
อืม อืม ปกติใช่ก็เหมือนเหมือนกับว่าถ้าน้องพูดอย่างนี้ก็คือเหมือนเอาไม้กวาดมากวาดก็เม่ล็ดไซเลียมก็ทำหน้าที่คล้ายๆไม้กวาดอ่าก็กวาดลงมาใช
ปกติอะไรอย่างนี้ ใช ค่ะ ใช่เหมือนแม่บ้านกวาดสิ่งสกป่รกในลำไส้ของเรา
ใช่ค่ะมีประโยชน์นะที่เขาคุยมาเนี่ย
ใช่ไหมแถมยังมีคลอโรฟิลด้วยนะคะ
อ่ามีแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้จะช่วยในเรื่องแบบ
ดิฉันนั่งแผ่เมตตา
ค่ะ
ล้างไขมันในเส้นเลือดกระแสเลือดของเราทำให้แบบระบบเลือดสะอาดด้วยแล้วก็จะทำให้แบบว่าระบบเผาผลาญของเราดีขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถูกต้อง
ค่ะถ้า
อืม
ค่ะ
เกิดว่าเอาเมล็ดไซเลียมมาผสมน้ำและเครื่องดื่มนะคะจะทำให้เกิดอาการพองตัวแล้วทำให้รู้สึกอิ่มนี่คือ
อืม
ผลประโยชน์ของการลดน้ำหนักโดยตรงเลยค่ะตัวเมล็ด่ไซเลียมมันจะพองตัวเพราะฉะนั้นพอเรารู้สึกอิ่ม
ใช ค่ะ ใช่ แล้วก็
เราก็ไม่มีความต้องการอาหารใช่ค่ะหรือว่าทานในปริมาณที่ลดลงค่ะนี่คือข้อมูลเชิงวิชาการที่ผ่านการทดลองทดสอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ นะคะนอกเหนือจาก ดีท็อกแล้วคอลลาไฟเป็นยังไง
คอลลาไฟก็เป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์นะคะซึ่งเรานำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น
อืมค่ะ ค่ะ อืม
อืม
ซึ่งอ่า เราจะมี
ค่ะ
สายพันธุ์ของปลาคือปลาทิลาเปียนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นฟาร์มปิดเลี้ยงดูอย่างดีปลา
อืม
ค่ะ
สายพันธุ์นี้ก็คือ
ค่ะ
นำมาเลี้ยงเพื่อที่จะทำคอลลาเจนโดยเฉพาะ
อือฮึ
แล้วจากการวิจัยของสถาบันวิจัยอัลเวลเน็ก
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะคะของสถาบันอเมริกาเขาวิจัยมาแล้วว่าการดูดซึมของคอลลาเจนนั้นมีแล้วก็ดูดซึมได้จริงๆก็คือไดเปปไทด์คู่ที่อยู่ในคอลลาเจนไดเปปไทด์ของคอลลาไฟของเพียวไลฟ์
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อ
ค่ะ
ค่ะซึ่ง
ืม
มันสามารถดูดซึมได้จริงๆ
ค่ะ
แล้วมันเห็นผลจริงๆแล้วมันจะช่วยในเรื่องของผิวพรรณกระดูกนะคะตาม
อืม
ค่ะ
ระยะเวลาในการดื่มแล้วตามอาการหนักบางคนมีกระฝ้าอะไรอย่างงี้ก็ต้องแบบรอสักพักประมาณสัก
อืม
สี่ถึงแปด สัปดาห์อะไรอย่างงี้
ใช
อืมก็
ค่อยๆเห็นผล
่
จะค่อยๆลดปริมาณลงนะคะไม่ใช่ว่ารักษาให้หายนะ
ใช่
หลายคนโทรบอกว่ารักษาได้ด้วยเหรอ
ใช่
ไม่ใช่รักษานะคะ นี่คืออาหารเสริมไม่ใช่
เป็นตัว
ใช่
ยารักษาโรค
ช่วย ใช่เป็นตัวช่วย
อืม
ตัวช่วยตัว
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ยารักษา
บรรเทา
อืมใช่นะคะ
คือเป็นตัวช่วยเพื่อให้สุขภาพผิวเราดีขึ้น
อืมนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ถ้าอยากดูแลสุขภาพผิวเนี่ย เห็นไหมเราเป็นวิชาการกันก็เป็นเนาะ
ใช่ค่ะ
จ
โอ้ดู
<laughs>
ริง
นิ่งไปเลยเนาะมันอ่ะ
รู้สึกว่าเรานิ่งไปเลยเออ
ๆใช่ไหม
น้องแพรบอกนิ่งไปเลย น้องแพรนั่งฟังเห็นไหมมีสาระด้วยเสื้อเขียวอ่ะ
อืม
ใช
เออ
ค่ะ จ่ริงๆคือคือต้องบอกว่าเป็นแบบคอลลาเจนที่มีงานวิจัยรับรองเลยนะคะจากมหาลัยเกียวโตว่าเออทานแล้วระยะเวลาเท่าไหร่ถึงเห็นผลอย่างถ้าถ้าช่วยในเรื่องผิวพรรณให้ผิวใสหรือผิวเรียบเนียนเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสี่สัปดาห์แล้วแต่ของปัญหาของแต่ละบุคคลนะคะ
ค่ะ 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 ก็ประมาณหนึ่งเดือน
ใช่
อ่าค่ะ
ส่วนจะช่วยในเรื่องแบบรอยแผลเป็นกระฝ้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาประมาณแปดสัปดาห์ขึ้นไปหรือสองเดือน
อือฮึ อ่า
ส่วนในถ้าใครทานแบบพวกคนอายุเยอะแล้วจะช่วยในเรื่องกระดูกไขข้ออะไรอย่างเงี้ยข้อต่อน้ำเลี้ยงระหว่างข้อต่ออย่างเงี้ย
อืม ก็สำคัญนะค่ะ
พออายุใช่พออายุเยอะแล้วมันจะเริ่มเสื่อมไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยตัวนี้ก็จะช่วยใช่ค่ะตัวนี้ก็จะช่วยประมาณสิบสามสัปดาห์ก็จะเริ่มเห็นผลแล้วอันนี้คืองานวิจัยจากมหาลัยเกียวโตเขารับรองเลยว่าคอลลาเจนไดเปปไทด์สายพันธุ์นี้มันช่วยได้จริงๆใช
อืม ใช่ อืม ค่ะนะคะ นี่คือ่สำคัญเป็นปลาที่ลาเพีย
ใช่แล้วมันมี
ใช
อ่
ความเชื่อ
่
า
ผิดๆด้วยนะเกี่ยวกับคอลลาเจน
ว่าอืม
ใช
เพราะว่าบางคนเมื่อก่อนแบบคิดว่าเป็นมวลโมเลกุลมัน
่ ใช
อืม
ถึงจะดูดซึมได้ดีซึ่งอัน
่
ค่ะ
นี้ผิดนะคะเขา
ค่ะ
ทาง Wellnex ก็รับรองมาแล้ววิจัยมาแล้วมันเกี่ยวกับเป็นได
อืม ค่ะ
โครง
เปปไทด์โครงสร้างนะคะโครงสร้างของ
โมเลกุล
โมเลกุลของมันเท่านั้นนะคะไม่ใช่เกี่ยวกับดอลตันอันนั้นไม่เกี่ยวนะคะเป็นความเชื่อที่
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ขนาด
ผิดนะคะ ไปหามาดูนะคะ
ค่ะก็หลายคน
ในกูเกิล
อ่ะชาวบ้านบอกอาจจะยังไม่รู้เรื่องเลยอะไรที่คุยกันพูดง่าย
อืม
ๆ ก็คือทานแล้วช่วยเรื่องกระดูก
ใช
ถูกต้องค่ะ
่เรื่องผิวพรรณ
ผิวพรรณนะคะก็ทำให้อ่ารูปร่างดีขึ้นด้วยค่ะนะคะ
อืม
หมดเวลาอีกแล้วเห็นไหมโอ้
จริงเหรอโอ้ย
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้เนาะ
นี่ ใช
อืมใบหมอน่มีอะไรเคลียร์
ไม่มี
<laughs> นะคะงั้นพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ